และพิเศษสุดๆสำหรับ EAT ‘EM ALL ใน EP นี้นะครับผมดูจบเราแจกนี่ ให้กันไปเลยสำหรับเครื่องทำฟองดูแบบนี้เราแจก 2 รางวัล ขอแนะนำให้คุณได้รู้จักกับเครื่องทำฟองดูในบ้านครับผมแถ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 มน่าซื้อติดบ้านซะเหลือเกิน
Shopee ค่ะ
Shopee กดได้เลยครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ EAT ‘EM ALL กินอยู่กับปากอยากทำกับมือ แน่นอนว่าเจอดีโอแบบนี้ครับ เราก็จะมากินแล้วก็จะมาแกะสูตร แล้วก็จะมาทำแล้วก็จะมากิน มาวันนี้แปลกหูแปลกตามีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อาจจะคิดว่าเป็นช็อปตามปี้หรือเปล่ามีน้ำพุอยู่ในบ้านตรงนี้ไม่ใช่นะครับนี่ EAT ‘EM ALL ถูกแล้วนะฮะใช่แล้วนี่คือเครื่องทำฟองดู ก่อนอื่นเลยเครื่องนี้นี่ได้มาจากไหนฮะ
แอปสีส้มท่านหนึ่ง
ขึ้นต้นด้วยคำว่าช็อปลงท้ายด้วยคำว่าปี้โอเคท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับ ขอแนะนำให้คุณได้รู้จักกับเครื่องทำฟองดูในบ้านครับผมแถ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 ม นี่ แต่ว่า EAT ‘EM ALL สักอย่างจะมากินแบบปกติทั่วไปไม่ได้นี่มันก็ต้องทดลองอะไรกันสักนิดหนึ่งครั้งแรกในโลกครับกับฟองดูน้ำจิ้มไก่ครับผม ฟองดูที่ถูกต้องอีกหนึ่งอย่างชีสนั่นเองครับผม เดี๋ยวทางเอเชียนจะน้อยหน้าครับมีของไทยแล้ววันนี้ก็เป็นครั้งแรกในโลกเช่นเดียวกันครับกับฟองดูซอสหม่าล่าครับผม มองไกลๆเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นเหมือนกันนะ และนี่ก็คือ EAT ‘EM ALL ของเราในวันนี้นั่นเองกราบลากลับบ้านแล้วครับผม
เดี๋ยว
วันนี้นะครับเราจะมาให้สุ่มฟองดูกัน
สุ่มฟองดู
ใช่
ให้สุ่มเลยสุ่ม
มาดูกัน
เดี๋ยวอันแรกเราจะเริ่มจากช็อกโกแลตก่อนนะ
เริ่มจากช็อกโกแลตก่อนจะทำการออกรางวัลด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลม หยิบอันนี้ละกันเลขที่ออก ไส้กรอกอีสาน ครั้งแรกในโลกครับที่เราจะกินไส้กรอกอีสาน กับช็อกโกแลตซอสครับมา เหมือนกล้วยเคลือบช็อกโกแลตน่ารักตะมุตะมิ1 2 3กระพุ้งแก้มซ้ายตอนนี้เป็นรสช็อกโกแลตกระพุ้งแก้มขวาเป็นรสกระเทียมและหมูสรุปอย่างสั้นๆนะครับมันไม่ไปด้วยกันครับผม
เต็ม10ให้เท่าไหร่
สัก3แล้วกันอ่ะ มันมีขาวกับส้มอยู่2ลูกเดี๋ยวมันควรจะต้องมีอะไรสักอย่างลองอันนี้แล้วกันเปิดออกมาสิ่งที่ต้องกินคู่กับช็อกโกแลตนั้นก็คือเป็นกระดาษ A4 นั่นเองนะครับ
โอเคเริ่มเลย
ดิจะบ้าหรือไงเราเนี่ยที่อย่างเงี้ยส่งเสริมกันเชียวเฮ้ยโอเคแอปเปิ้ล มาลองดู Apple and the chocolate อุ้ยมาลองดูกันครับ Apple เคลือบช็อกโกแลต1 2 3 ความดีของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมฮะแอปเปิลก็จะเป็นผลไม้ที่มันฉ่ำๆน้ำหน่อยถูกไหมช็อกโกแลตเองก็มีความแบบหนาแน่นพอสมควรพอเขามาเจอกันมันเลยทำให้ช็อกโกแลตมันแบบเบาความหนาแน่นลงแล้วมันไปด้วยกันได้ดีมันเลยแบบไม่ได้หนักจนเกินไปจนเลี่ยนอย่างนี้ถือว่าดีครับ8คะแนนครับผม และเนี่ยเจอแอปเปิลกับช็อกโกแลตง่ายไปไม่ท้าทาย Eat them all ซะอย่าง แอปเปิลหมาล่าไปเลยครับมา <laughs> ที่แรกในโลกครับ แอปเปิลหมาล่า1 2 3ดี อร่อย
เออลองจิ้มชีสได้ไหม
ลองดูซึ่งจริงๆแอปเปิลกับชีสก็ดูไม่แย่นะ ซึ่งจริงๆแอปเปิลกับชีสก็ดูไม่แย่นะอานุภาพรุนแรงจริงไม่ควรไปอยู่คู่กับอะไรเลยผ่านไปสำหรับฟองดูช็อกโกแลตเดี๋ยวขออันต่อไปเลยดีกว่ามา ครั้งแรกในโลกกับฟองดูน้ำจิ้มไก่ดูซิว่าเราต้องเอาอะไรมากินกับน้ำจิ้มไก่โถโอเค แคบหมูครับผม เนี่ยอันนี้ใครดูก็รู้แคบหมูคือของทอดน้ำจิ้มไก่เหมาะอย่างยิ่งกับการกินกับของทอด เอาอะไรมาไม่อร่อยอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าถ้าแคบหมูจิ้มกับช็อกโกแลตเป็นอย่างไรอยู่ดีไม่ว่าดีแคบหมูช็อกโกแลตผมทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยทางรสชาติก็ไม่แย่นะซึ่งถ้าเกิดอยากกินแคบหมูดีๆแบบนี้หรือจะให้ดีเป็นฟองดูน้ำพริกหนุ่มน่าจะดีมากกดตามข้างล่างเลยครับเราทิ้งวางไว้ให้อยู่แล้วตอนนี้สำหรับช็อกโกแลตนั้นให้สัก8ด้วยอ่ะถือว่าดีเกินคาดแต่กับน้ำจิ้มไก่โอ้ให้สัก80ยังไม่พอเลยมั้งเนี่ยตรงนี้ทีนี้มาดูอีกหนึ่งอันที่จะไปอยู่กับน้ำจิ้มไก่ก็คือ พบกับ มันฝรั่งอบกรอบเป็นมันฝรั่งอบกรอบซะด้วย อยู่บ้านว่างๆคุณต้องเคยแหละเอามันฝรั่งจิ้มกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ย1 2 3บอกเลยว่า ทั้งวันยังได้สบายเต็ม10เท่าไหร่20 30ก็โอเคได้เลยสบายๆจิ้มกับอะไรก็ได้เอาจริงแล้วนะฮะสำหรับมันฝรั่งทอดกรอบอ่ะเราไปอันต่อไปดีกว่า ออกมาเป็นอะไร ครับ และมันคือ กล้วย กล้วยครับ และชีสไปแล้วแม่จ๋า1 2 3เฮ้ยไม่ได้วะใช่กลิ่นมันตีกันครับ ไม่ต้องพูดอันเมื่อกี้ไส้กรอกอีสานให้เท่าไหร่นะ3ใช่ไหมก็ยังดีกว่าไส้กรอกอีสานนะอ่ะ4ครับ อ่ะมาชีสอีกสักหนึ่งลูกครับเสี่ยงเซียมซีนะอ่ะโดยแนวโน้มแล้วมันควรจะเป็นของประเภทเดียวกันครับมันอาจจะเป็นผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งและสิ่งที่ต้องจุ่มชีสก็คือ
กลับหัว
ขอบคุณมากครับอะไรวะเนี่ย ก็ฟังดูไม่แย่นะอ่ะมา เป็นอาหารทางภาพนะครับทางภาพดูดีกล้วยเมื่อกี้ก็ดูดีแหละไม่ต้องพูดส่วนคุณมัชเมลโล่นี้นั้น1 2 3ก็ โอเคแหละแรกๆก็โอเคดีหลังๆเริ่มรู้สึกว่าชีสไม่เลิกลาเลยอย่างน้อยโอเคกว่ากล้วยไม่หรอกมัชเมลโล่มันไม่ได้แย่งซีนอะไรขนาดนั้นแหละมีติดหวานๆนิดนึง
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
มันก็อยู่ในกินได้แต่มันก็ไม่ได้อันนี้ขนาดนั้นนะ6แล้วกันครับผม ไม่หมายถึงเนี่ย6เต็มไปหมดแล้ว <laughs> เช็ดได้ไหมเนี่ยใช่แต่อยากลองอันนี้ได้ไหมอ่ะอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับยังจะมาทดลองอะไรแบบนี้อ่ะไหนดูซิเป็นเหนียวกันเหนียวนะอ่ะ เป็นน้ำจิ้มไก่ที่รสกระเทียมเด่นมากอ่ะ ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ของเอามาจิ้มแล้วอยู่ที่ความชอบในการจิ้มไปเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวจบสุดท้ายแล้วด้วยการเอาทุกอย่างมาจิ้มน้ำจิ้มไก่ อ่ะมาสุดท้ายครับนี่คือฟองดูหม่าล่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับหม่าล่าที่เป็นเสียบไม้ย่างชาบูนะน้ำซุปคราวนี้ครับครั้งแรกในโลกกับฟองดูหม่าล่าครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำตามอ้าวคุณ กดลิงก์ข้างล่างตอนนี้สั่งมาตามกันได้นะอ่ะทีนี้มีอยู่2ลูก และสิ่งที่ต้องกินก็คือ1 2 3แฮ่ทำไมไม่เขียนอะไรไว้เลย
เออผิดด้าน
ทั้งนี้ รถด่วน นี่คุณจะเอารถไฟฟ้ามหานครมาจุ่มฟองดูกินกันเหรอครับวันนี้อ๋อนอนรถด่วนโอ้ยสบายอย่างนี้ ได้อร่อย รถด่วนหมาล่า ไม่น่าจะมีที่ไหนน่าจะมีที่นี่ที่เดียวสุดซอยครับ ดีอร่อยอันนี้อร่อยอ่ะคือน้ำจิ้มหมาล่าอร่อยน่าซื้อติดบ้านซะเหลือเกิน
Shopee ค่ะ
Shopee กดได้เลยครับรถด่วนบวกหมาล่ามันดีอะแต่ว่าเนื้อของเขาบางไปนิดนึงอะ7แล้วกันไอ้ยังโอเคอยู่ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าไอ้ลูกสุดท้ายเนี่ยมันมีอะไรอยู่แล้วต้องกินกับหมาล่าอะมาดูกันหน่อย แล้วด้วยความเป็นกระดาษอะเนาะ มันก็จะบางๆแล้วพออ่านได้เนาะว่ามันเขียนว่าอะไร กีวี แต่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 มา ค่อยๆออกมาลูกเอ้ย ชุ่มๆเลย โอ้โห อ่ะ1 2 3เฮ้ยไม่แย่นะเกินคาดว่ะเฮ้ยดีมันกินยำผลไม้ยำหม่าล่ากีวีจริงๆน้ำจิ้มหม่าล่ามันมีความหวานๆอยู่แล้วแล้วกีวีมันก็มีเปรี้ยวอมหวานถือว่าพวกเขา ทำได้ดีได้คะแนนความประหลาดใจ wow factor เพิ่มด้วย9เลยดีกว่าที่คิด กล่าวโดยสรุปกับ EAT ‘EM ALL วันนี้นะครับผมกับการลองฟองดูที่แรกในโลกนะฮะหลายอย่างอยู่คู่กันแล้วดีครับแต่ที่Amazing แบบผิดกูผิดตาไม่น่าเชื่อแซงทางโค้งมาเลยคือการเอากีวีไปกินกับหมาล่าเนี่ยนี่ถือว่าเปิดโลกทัศน์ใหม่มากนะฮะอย่างเดียวที่ขอว่าอย่าตามเลยก็คือกล้วยกับชีสนะครับผมไส้กรอกอีสานและช็อกโกแลตด้วยนะครับอันนี้ไม่แนะนำเลยใครอยากไปลองทำตามกันเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะเปิดวาร์ปให้แล้วไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะเครื่องทำฟองดูแบบนี้กดตามกันได้นะครับเข้าไปในแอป Shopee นะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยยังมีโค้ดส่วนลดมีของราคาพิเศษอีกเยอะแยะมากมายไปดูกันได้ในแอป Shopee เลยนะครับและพิเศษสุดๆสำหรับ EAT ‘EM ALL ใน EP นี้นะครับผมกับกิจกรรมใหม่ของเราดูจบเราแจกนี่ให้กันไปเลยสำหรับเครื่องทำฟองดูแบบนี้เราแจก2รางวัลนะฮะเพียงแค่ร่วมด้วยช่วยกันแชร์ไอเดียมาครับว่าถ้าคุณได้เครื่องทำฟองดูแบบนี้ไปคุณจะเอาไปทำฟองดูอะไรและเอาอะไรไปจิ้มฟองดูนั้นนะครับผม2ความเห็นที่โดนใจทีมงานเราเอาเครื่องทำฟองดูไปเลยนี่ดูจบเราแจกแบบนี้ก็ร่วมกันพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับผมส่วน EAT ‘EM ALL วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะใครอยากเห็นดิโอมากินมาทำอะไรอีกนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ดูจบถ้าดูแล้วชอบดูแล้วใช่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ไว้ด้วยนะฮะคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองวันนี้ลาแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ EAT ‘EM ALL กินอยู่กับปากอยากทำกับมือครับสวัสดีครับผม เปิดเครื่องโชว์สักหนึ่งที